ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมก็อยู่ที่ไซต์งาน โครงการก่อสร้างบ้านพักอาศัย2ชั้น โครงการ My House ของเราโอเค ก็งานที่เรากำลังสร้างอยู่นะครับก็จะมี รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับทุกคนเป็นบ้านทรงประมาณนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูรอบๆครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะ อันนี้เป็นเฉลียงหน้าบ้าน ตรงนี้หลังบ้านก็จะมีพื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่ซักล้างอะเนาะ โอเค เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบบ้านกันเลย นี่ครับหลังบ้านจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ ด้านข้าง อีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้เราก็จะมีระเบียงประมาณนี้นะครับ โอเคหมุนกลับไปที่เดิมหน้าบ้าน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มาหมุนให้ดูแบบนี้ ก็ เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมความคืบหน้างานกันครับวันนี้ว่าช่างเขาทำอะไรกันบ้างเนาะโอเคไป โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นด้านหน้าโครงการของเรานะครับ นี่ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะ ชั้น2ก็ก่อได้สักประมาณ 50% แล้วกัน ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะโอเค โดยประมาณแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนกันครับ ก็ตรงนี้นะชุดนี้จะเป็นประตูไม้บานใหญ่นะครับ ก็ช่างเว้นไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอาตัวประตูเนี่ยมาติดตั้งเสร็จแล้วก็ ค่อย ก่ออิฐขึ้นไปอะไรประมาณนี้ นี่เป็นห้องรับแขกนะอย่างที่เคยบอกไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเลยแล้วกัน นี่ครับ ถึงตรงนี้ บริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำนะยังไม่ได้ก่อ ถึงตรงนี้หันมองทางซ้ายก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน3นะด้านบนชั้น2ตัวนี้ช่างกำลังทำการเททับหลัง ชุดนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยก่อตัวนู้นขึ้นไปปิดด้านบน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องเดิมทีแล้วเป็นห้องนอน4นะ แต่ตอนนี้ ก็ คุณแม่บอกให้ปรับเปลี่ยนเป็นห้อง เปล่าๆเลยไม่ต้องเป็นห้องนอน ก็ให้เป็นห้องแต่งตัวของ เจ้าของบ้านไปของน้องสาวผมนะครับ นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวเป็นช่องประตูนะ เป็นประตูกระจกเปิดปิดเพื่อที่จะออกไปตรง ระเบียงตรงที่ จอดรถ ห้องนี้เขาก็จะมีเหมือนกันครับ ห้องนี้เขาก็จะเป็นประตูหน้าต่างบานสไลด์นะ เปิดออกไปที่ตัวโรงจอดรถเช่นเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำ ตรงบ้านนี้ก่อนนะ ในส่วนโซนของโรงจอดรถนี่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ที่หลังสุด ก็คือยังไม่ได้ทำในตอนนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ช่างด้านบนก็จะมีช่างหลังคานะครับเขามา ทำแปรนะครับ ยิงแปรหลังคา เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาช่างมุงเข้ามาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่นะทุกคนเสียงก็จะดังนิดนึงช่างก็ทำการตัดแปรอยู่นะครับตอนนี้ ก็รู้สึกว่าจะยิงด้านหน้านู้นเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จหมดแล้ว น่าจะเหลือแต่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
ครับผม
โอเค เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งโน้น เนี่ยฮะทุกคน บรรยากาศด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่บอกน่าจะเหลือแค่ช่วง ตรงโน้น อีกนิดนึง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด้านบนดาดฟ้าของ เป็นหลังคาของห้องนอน2นะครับ วิวโดยรอบนะ วิวโดยรอบก็ประมาณนี้นะทุกคน ข้างล่างเขาทำอะไรกัน เก็บของแล้วเก็บของแล้ว ตอนนี้ก็เป็นประมาณเวลาประมาณเกือบ5 โมงแล้วนะครับ อีก5 นาที5 โมง Hello เสร็จแล้วเหรอ ปูนเหลือเปล่าปูนเหลือเปล่า เอาไปเทไหน ที่เดิม โอ้โห โน่นทุกคน ปูนเหลือนะ อยู่ตรงโน้นเห็นไหม เดี๋ยวเต็มผมว่าเดี๋ยวก็เต็ม นี่นะครับ ช่างโครงหลังคาก็กำลังทำการตัดแปรอยู่นะ เดี๋ยวเหลืออีกแถวนี้ น่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณชั่วโมงก็คงจะเสร็จ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะทำต่อหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้5 โมงแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับผม ด้านทิศตะวันตกก็จะอยู่ด้านข้างบ้านนะ นี่หน้าบ้านเราอยู่ตรงนี้ หน้าบ้านเราหันไปทางนี้ครับ แล้วก็ทิศตะวันตกอยู่ตรงนู้น ก็เท่ากับว่าหน้าบ้านเราหันไปทางทิศใต้นะทุกคน สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือ สีเขียวด้านหลังนี้ มันดูแล้วมันสดชื่นดีฮะ ดูแล้วแบบ ผมว่าถ้าได้ขึ้นมาเดินบนนี้ เดี๋ยวว่าจะทำบันไดเป็นบันไดลิงขึ้นมาอยู่เนาะ เผื่อวันไหนอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเอาเต็นท์มากางนอนบนนี้หรือว่า มานั่งดื่มกันบนนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมกำลังจะลงไปข้างล่างนะทุกคน เนี่ยก็สูงเหมือนกัน ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน ไอ้เราก็ซนซะด้วยสิ โอเค ก็ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป ถ่าย ขั้นตอนการทำงานของช่างแบบนี้ให้ดูกันบ่อยๆเนาะ โอเค เกือบลืม ก็ ถ้าใครนะครับอยากได้งาน มีคุณภาพงานดีๆแบบนี้นะครับ เราทำงานตามมาตรฐานนะ ไม่ลดสเปคไม่อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวคอยดูงานระบบของบ้านหลังนี้ครับ จัดเต็มแน่นอน คอยติดตามกันไว้ได้ ก็ถ้าใครคิดที่จะสร้างบ้านนะครับ สามารถมาปรึกษาได้ฟรีเลยนะ ตามเบอร์ที่ผมจะลงไว้ด้านล่างนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ